And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping.
สวัสดีครับ ผมชื่อ เบียวัฒน์นามสกุลเฟื่องฟูชื่อเล่นชื่อนาย กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี วันนี้ผมจะมานำเสนอ กาพย์ยานี 11 ที่ผมแต่งเอง เรื่อง กีฬาพาสนุก เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ กีฬาพาสนุก ไม่มีทุกข์ไม่มีภัย กีฬาดีต่อใคร ผมใส่ใจทำทุกวัน กีฬาพาสุขสันต์ผมเล่นกันทุกวันจันทร์ กีฬามีความมัน คอยแบ่งปันเพื่อนในกลุ่ม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ